สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่นะครับพระเกจิชื่อดังเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะมานำเสนอมารีวิวมาแบ่งปันกันนะครับให้กับทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้ช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับก็ขอนำทุกท่านนะครับมาชมอีกหนึ่งเกจิของภาคอีสานที่ถือว่ามีชื่อเสียงนะครับในเรื่องของวัตถุมงคลนะครับแล้วก็การเช่าหานี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะโซน ชัยภูมิเนาะโซนนครราชสีมาโซนนี้นะครับก็จะได้รับความนิยมนะครับแล้วก็ เป็นถือว่าเป็นพระอีกหนึ่งท่านนะครับที่มี บารมีนะครับแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหานะค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็คือ หลวงปู่จื่อนะครับ นะครับหลวงปู่จื่อนะครับ วัดเขาตาเงาะนะครับที่เราเรียกกันนะครับหลวงปู่จื่อวัดเขาตาเงาะนะครับ หนึ่งรุ่นที่ถือว่าร้อนแรงพอสมควรสำหรับปีนี้ก็คือรุ่นของเจริญพรนะครับรุ่นของเจริญพรซึ่งถือว่าโอ้โหนะครับก็ร้อนแรงนะครับเพราะว่าผู้สร้างนั้นเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับก็คือคุณป๋องสุพรรณนะครับได้มาสร้างนะครับร่วมกับคุณเอพุทธศิลป์นะครับในการร่วมสร้างสรรค์งานพุทธศิลป์ตรงนี้ขึ้นมานะครับก็ถือว่าได้รับความนิยมนะครับเป็นอย่างมากจาก นักเช่าหาเนาะนักเช่าหาวัตถุมงคลต่างๆนะครับวันนี้ก็พามาชมที่เนื้อที่ถือว่าบนๆเลยนะนะครับ เนื้อบนๆเลยนะครับก็คือเนื้อนวะนะครับวันนี้นะครับ เหรียญของหลวงปู่นั้นรุ่นนี้นะครับสร้างขึ้นมา ทั้งหมด สองพิมพ์นะครับนี่สองพิมพ์ตามรูปภาพเลยนะครับอันนี้เป็นเป็นตัวอย่างเฉยๆนะเป็นตัวอย่างก็คือพิมพ์ของ พิมพ์เจริญพรบนกับเจริญพรล่างนะครับพิมพ์เจริญพรบนกับเจริญพรล่างนะครับก็จะมีขอบทั้งบนและล่างเลยนะครับจะ ถ้าดูดีๆนี่คือจะคล้ายๆของหลวงพ่อพัดก็คือรุ่นเจริญพรสามใช่ไหมครับจะคล้ายๆกันเลยนะครับถ้าใครที่เช่าหาวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดมาก็จะรู้เลยว่ารูปแบบของตัวเหรียญนั้นจะคล้ายๆกันก็คือมีขอบเป็นเจริญพรแต่ของหลวงพ่อพัดนั้นจะมีทั้งหมดสี่พิมพ์นะครับก็คือมีทั้งขอบเรียบด้วยนะครับเรียบบนเรียบล่างนะครับแต่ว่าของหลวงปู่จือนี่ก็คือจะ จะมีแค่สองพิมพ์ตัวนี้นะครับนะอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับนี่ครับตัวอย่างเหรียญต่างๆนะครับเดี๋ยวจะอันนี้เป็นบนนะครับเป็นเจริญพรบนนะครับเราไม่ต้องไปดูขอบเรียบขอบเจริญพรนะครับเพราะว่าเป็นขอบเจริญพรหมดเลยนะครับของหลวงปู่จื่อนะครับนี่นะครับนะของหลวงพ่อนะครับนี่ก็ถือว่าอ่าเป็นงานที่ถือว่าร่วมกันสรรสร้างเลยนะครับนะครับแล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยสำหรับนักเช่าหาวัตถุมงคลนะครับก็อันนี้เป็นใบรายการนะครับเป็นใบรายการนะครับที่ผมไปเซฟมานะครับจากของพี่เกิดนะครับพี่เกิดนครสวรรค์ครับก็ต้องขออนุญาตด้วยนะครับเป็นรายการไม่ตัดปีกนะครับเป็นรายการไม่ตัดปีกของผมวันนี้จะเป็น เนื้อนวะนะครับไม่ตัดปีกสร้างหนึ่งร้อยเหรียญนะครับวันนี้ถือว่าเป็นเนื้อที่สร้างน้อยนะครับและก็น่าเก็บสะสมเดี๋ยวเราไปชมเหรียญจริงกันเลยนะครับ นี่นะครับขออภัยด้วยนะครับ สตูดิโอก็อาจจะเป็นแบบ บ้านๆนะครับอาจจะไม่มี ไม่มีสตูใหญ่ไม่มี อะไรนะครับก็คือเป็นช่อง ง่ายๆนะครับอันนี้เป็นตัวกล่องนะครับตัวกล่องก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้เจริญพรสามนะครับก็คล้ายๆกล่อง เสมาร้อยปีเนาะดูนะครับเสมาร้อยปีของหลวงพ่อพัดนะครับนี่ครับเป็นรายการเนื้อนวะนะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับผมว่า นะครับ ปึ๊บมามีซองออกมาโอ้โห ผิวนี้ สุดยอดมากเลยนะพี่นะโอ้โหนะ ผิวนี้ถือว่าสวยมากเลยนะครับนี่นะครับเป็นเนื้อนวะไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบนะครับโอ้โหนะ ถือว่าเป็นเนื้อบนๆเลยก็ว่าได้ที่ที่น่าเก็บสะสมดูผิวนี้สีออกรุ้งๆนะครับ อือหือนะครับ ผิวนี้สีออกรุ้งๆเลยนะครับโอ้โหนะนวะแบบนี้เนี่ย ถ้าเป็นของหลวงพ่อพัดนี่ น่าจะ ห้าพัน ขึ้น <laughs> เจริญพรสามนะนี่ครับต่อกรรมการด้วยนะครับด้านหลังจะต่อกรรมการด้วยเดี๋ยวอันนี้ดูคร่าวๆก่อนเนาะเลขก็เป็นเลขสวยนะครับเลขเบิ้ลนะครับสี่สิบสี่นะครับ นะเลขโอ้โหผิวม่วงๆพี่คราบคราบตรงนี้เป็นคราบที่เกิดจากการปั๊มนะครับ ไม่ไม่ได้เกิดจากตัวผมเองนะครับอันนี้เกิดจากการปั๊มนะครับ เดี๋ยวเราดูคร่าวๆนะครับนี่ครับเป็นเนื้อนวะนะครับไม่ตัดปีกนี่ครับมันจะมีปีกขอบๆตรงนี้นะครับไม่ได้ตัดปีก มีโค้ดนอหนูด้านบนนะครับทุกวันนี้จะมีโค้ดด้วยแต่ละเนื้อนะครับมีโค้ดนอหนูตัวนี้หมายความว่าเป็นเนื้อนวะนะครับสวยมากนะครับทีนี้ ผมเคยโพสต์ลงไปในช่องสักพักแล้วนะครับไม่ไม่มีใครเอานะครับแต่วันนี้พอดีมีลูกค้า จะเอาไปก็เลยโอ้ต้องทำคลิปไว้ก่อนนะครับนี่ครับ บางคนน่าจะเสียใจนะถ้าไม่เอานี่นะครับของหลวงพ่อไม่ได้สร้างเยอะด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับสร้างไม่ได้เยอะหนึ่งร้อยเหรียญนะครับนี่เลขเก้านะครับตอกนี่สวยมากเลยนะครับ ตอกเก้ารอบนะครับนี่ครับด้านหน้านะครับหลวงปู่จื่อพันธมุตโตนะครับด้านล่างก็จะเป็นเจริญพรอันนี้เป็นพิมพ์เจริญพรล่างนะครับก็จะมีทั้งพิมพ์เจริญพรบนแล้วก็พิมพ์เจริญพรล่างนะครับความนิยมก็ ใกล้เคียงกันนะผมว่าเนาะของหลวงปู่จื่อนี่ก็คือไม่ไม่ไม่ได้แตกต่างกันมากแต่แตกต่างกันที่เนื้อมากกว่านะครับเนื้อเงินเนื้อนวะแบบนี้จะมีราคาที่สูงกว่านั่นเองนะครับ ดูผิวพี่สวยมากเลยนะครับ ด้านหลังครับด้านหลังก็จะเมตตามหานิยมนะครับอ่ะจะคล้ายๆของหลวงพ่อพัดเนาะจะเป็นเมตตามหานิยมแต่ตัวยันจะคนละคนละเวอร์ชั่นเลยคนละแบบนะครับยันของหลวงพ่อพัดก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอันนี้เป็นยันของหลวงปู่จื่อเองเลยนะครับวัดเขาตาเงาะอุดมพรนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแล้วก็มีการเรียนนี้พิเศษนะครับเป็น ชุดกรรมการนี่นะครับต่อคำว่ากรรมการแล้วก็เป็นหมายเลขสี่สิบสี่ หมายเลขเบิ้ลเลยนะครับหมายเลขสี่สิบสี่ผิวนี้คราบม่วงๆแบบนี้เลยนะครับนวะแบบ น่าจะเกิดจากตอนปั๊มนะครับอันนี้นะครับน่าจะตอนปั๊มนะครับผิวนี่สวยเหรียญจะไม่หนามากนะครับเหรียญจะ ไม่หนามากนะครับ นี่เลยนะครับนโคดนอหนูนะครับนวะนะครับนี่คือ สวยๆเลยนะครับก็ ท่านใดสนใจเช่าหาบูชาก็ติดต่อมาเรื่อยๆนะครับถึงแม้เหรียญนี้จะมีคนที่รับไปแล้วก็จะมีรุ่นอื่นๆของหลวงพ่อของหลวงปู่นะครับรับมาอีกนะครับแล้วก็หลายๆเกจิด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เอามาให้ชมนะครับก็เป็นรุ่นที่ถือว่าเป็นเนื้อล่างๆก็แล้วกันเนาะเป็นเนื้อล่างๆนะครับเป็นรุ่น พอดีไปได้มาอีกรุ่นนะครับก็คือรุ่นบารมีนะครับรุ่นบารมี นะครับเป็นรุ่นบารมีก็เป็นพระตั้งแต่ปีห้าแปดแล้วนะครับเป็นพระตั้งแต่ปีห้าแปดก็ เช่ามาสักพักแล้วแหละนะครับก็ไม่ยังไม่ได้ทำคลิปทำอะไรเป็นเหรียญ น่าจะทองแดงรมดำนะครับนะเป็นเหรียญแจกนะครับนี่ครับ อันนี้อันนี้จะราคาเบานะ <laughs> ไม่แพงนะครับอันนี้จะราคาเบานะครับ ก็สร้างมานานแล้วนี่ครับตัวยันจะเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับกับ ของรุ่นนี้นะครับนี่ตัวยันนะครับมงคลบารมีหกรอบนะครับอันนี้เป็นพระตั้งแต่ปีห้าแปดนะครับ มีสองเหรียญนะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าเอามาแจมเนาะเอามาให้ชมด้วยนะครับนี่ครับ บารมีนะครับอันนี้เหรียญแจกพิเศษนะครับก็จะมีหมายเลขนะครับ ต่อกำกับแล้วก็โค้ดจื่อนะครับนี่ครับตรงสังคติด้วยนะครับ อันนี้ก็มีรุ่นล่างๆเนาะเนื้อล่างๆนะครับก็เอามาแบ่งปันกันชมสังเกตตัวยันเห็นไหมครับ ตัวยันของหลวงพ่อก็จะ คล้ายกันเลยนะครับอันนี้เป็นพระตั้งแต่ปีห้าแปดอันนี้พระปีหกห้านะครับห่างกันเจ็ดปีนะครับอันนี้จะอยู่ในถุงซีลเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ นะตัวยันก็จะเป็นตัวเดียวกันนะครับตัวนี้นะครับแต่คนละทีมงานคนละผู้สร้างนะครับผู้สร้างคนละทีมเลยนะครับตัวนี้ก็จะเอามาให้เทียบเอามาให้ชมนะครับเพิ่มเติมนะครับก็พระของหลวงพ่อก็ผมก็ทยอยเอามานะเนื้อล่างๆนี้ก็เอามาเรื่อยๆอยู่นะครับเอามาเรื่อยๆอยู่นะครับแล้วก็จะมีอีกหลายๆรุ่นนะครับที่จะนำเข้ามาแต่ว่าเหรียญนี้ถือว่า วันนี้เป็นพระเอกเลยนะครับก็คือเหรียญของรุ่นเจริญพรนะครับเป็นพิมพ์เจริญพรล่างเนื้อนวะไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบ ต่อกรรมการ เลขเบิ้ลโอ้โหเวอร์ชั่นนี้แบบว่า เต็มมากเลยนะครับก็คือครบส่วนนะพี่ก็คือเป็นทั้งเหรียญสวยมีเลขมงคลมีเลขเบิ้ลนะครับโอ้โหเลขมงคลแล้วก็เลขสี่ด้วยนะครับโอ้โหเลขสี่ก็ถือว่าเป็นเลขมงคลอีกนะครับนะสี่บวกสี่ก็เป็นแปดอีกนะโอ้โหทำมาค้าขายนี่แบบสุดยอดเลยนะครับดังนั้นท่านใดสนใจเช่าหาบูชาก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็แอดมาได้นะครับแอดมาได้นะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้ก็จะ มีหลายๆเหรียญหลายๆ เกจินะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อพัดหลวงพ่อทองหลวงปู่จือนะครับหลวงพ่อรวยมับตาพุธนะครับหรือว่าหลวงพ่อทองสุขนะครับหรือว่าเกจิสายอีสานก็จะเป็นโซนโซนสกลนครนครพนมแบบนี้นะครับที่ผมจะเช่าหานะครับก็วันนี้ก็ถือว่าเอาคลิปดีๆนะครับเอาเหรียญสวยๆมาแบ่งปันกันชมเนาะอ่าอาจจะไม่ได้เยอะนะครับเหมือนช่องอื่นๆเห <laughs> มือนช่องพี่ๆนะครับอาจจะทยอยเอามานะครับอาจจะไม่ได้เยอะมากก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าจะพยายามหาเหรียญสวยๆมาแบ่งกันชมเนาะผมว่าเนาะเหรียญนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับปนๆอยู่นะม่วงๆแบบนี้ก็หายากอยู่นะนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของช่องพระเรียนศิลปพานอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับถ้ามีโอกาสดีๆเดี๋ยวจะมาแจกพระเครื่องเนาะอ่าเดี๋ยวจะมาแจกพระเครื่องกันเดี๋ยวหาช่วงเวลาดีๆนะครับเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดในการแจกพระเครื่องวันนี้ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับร่ำรวยเงินทองโชคดีสวัสดีครับ